หนูกินอะไรคะ
กินขนม
กินสาหร่าย
กินข้าวใหญ่
สาหร่ายอร่อยไหม
ขนม
กินสาหร่ายด้วย อร่อย
สวัสดีครับทุกคน น้องบิง
อร่อยมากเลยค่ะ
จักรยานไหม จักรยาน จักรยานน้องบิงคันเล็กมาก วันนี้พ่อแบงค์ก็เลยจะ แกะกล่องรีวิวจักรยานคันใหม่
อร่อยมากเลยค่ะ ทำความสะอาดด้วยนะคะ
ขับจักรยานจักรยานพี่บอยตอนนั้นนะหนูขับจักรยานพี่บอยตอน
เพิ่งตื่นนอนค่ะ คนสวย
เนี่ยตอนเนี้ย ไม่ได้เลยแต่ขับคล่องนะพ่อเลยซื้อไว้ให้เลยเดี๋ยวพ่อเอามาให้
มาแล้วครับทุกคน นี่จักรยานน้อง
มอมแมมมากเลยค่ะ
ใช่ไหมลูก
จ้าพี่น้องมีหลายคนถามเข้ามาเด้อจ้า ว่าตาตาน้องมิวนี่ เป็นหยัง เพิ่นเป็นปานเด้อจ้านี่ปานปานติดอยู่นี่มาตั้งแต่เกิดแล้วจ้ะ ตั้งแต่เกิดตั้งแต่คลอดเลยจ้ะ
ข้างหมายใหม่ มันจักรยาน
บ่แม่นแผลเป็นบ่แม่นหยังเด้อจ้ะเป็นเป็นปานนะจ้ะ
จักรยาน แต่ว่าคันนี้
ปานเสน่ห์ เสน่ห์ตาหวาน
มันใกล้
ปานเสน่ห์ตาหวานใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
แล้วไปดูกันนะครับ
กินข้าวกับน้องมิวนะคะ
พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
กินข้าวกับน้องมิวค่ะ
กล่องใหญ่มากแล้วบิงจะปั่นได้เหรอ เราลองต่อเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบดูนะครับว่าบิงจะปั่นได้ไหมโอเคไหม ถ้าเป็นคันใหญ่บิงต้องฝึกปั่นด้วยนะ เดี๋ยวเราประกอบแล้วบิงไปปั่นให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ได้ได้โอเค ดีครับทุกคน ตอนนี้ผมเป็นประกอบเสร็จแล้ว นี่น้องบิงลองสิ สูบยางแล้ว อยู่เฉยๆได้ไหม ได้ไหม ได้งั้นเดี๋ยวเราลองไปปั่นกันเลยนะ โอเคไป ไป เลย โอเค น้องบิงพร้อมไหมครับไหนดูจักรยานน้องบิง น้องบิง เดี๋ยวรถหนูอ่ะ นี่จักรยานหนูอยู่นี่เราต้องฝึกยกด้วยตัวเอง นี่ยกไหวยกไหวแล้วคล่อมไว้ คล่อมไว้
จ้า อั่น สาวน้อยปานประดับ <laughs> น้องมิวจ้า เพิ่นชื่อน้องมิว ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า ที่ให้ความสนใจ ทักเข้ามาถาม ปานอยู่ตาน้องเด้อจ้า ก็แม่น้องมิวก็ให้คำตอบจ้ะว่าน้องเป็นปานติดติดอยู่ตาตั้งแต่เกิดจ้ะ บ่แม่นรอยแผลเป็นเด้อจ้ะ
ไม่กิฟขนาดไม่ได้เจอกันนานอ่ะยังรักตัดคออยู่เลยอ่ะ